มิลลิเผยโฉมศิลปินในดวงใจไม่เคยกล้าฝันถึง แต่วันนี้ได้มายืนเวทีเดียวกัน ล่าสุดมิลลิได้โพสต์ข้อความถึงศิลปินในดวงใจที่เป็นดั่งแรงบันดาลใจ ในที่สุดก็ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน ราวกับความฝันที่ไม่กล้าฝัน โดยได้ระบุข้อความว่า เริ่มจากที่หนูฟังคุณทุกครั้งในตอนกลางคืนที่นั่งอยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่งฟังเพื่อจะฝึกซ้อมร้องเพลง ฟังเพื่อจะแกะเปียโน ฟังคุณมาตลอด จนวันนี้ได้มาฟังคุณร้องให้ฟังตรงหน้า มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหนูร้องไห้ทุกครั้งที่คุณร้องเพลง เพราะนี้มันคือเรื่องที่หนูไม่เคยกล้าฝันถึง แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ ขอบคุณนะคะ โดยศิลปินในดวงใจของมิลลิก็คือนิกิ ที่มีชื่อว่านิโคเซฟายา ศิลปินหญิงชาวอินโดนีเซียวัย 23 ปี ที่เติบโตที่กรุงจาการ์ตา ที่เริ่มเส้นทางการเป็นศิลปินมือสมัครเล่น ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอร้องเพลง cover ถ่ายทอดลงมาในรูปแบบสไตล์เพลง R&B ลงใน YouTube จนกลายเป็นขวัญใจในโลกออนไลน์ ต่อมาหยุดเรียนและย้ายไปทำงานในวงการดนตรีระดับโลกในสหรัฐอเมริกาตอนอายุ 18 ปี นอกจากนิกิจะเป็นศิลปินที่โดดเด่นทั้งน้ำเสียงสุดนุ่มและคาแรคเตอร์เอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับฉายาจากสื่อดนตรีว่าเป็นเจ้าหญิง R&B ซึ่งเธอก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลง และนักดนตรีอีกด้วย จึงกลายเป็นศิลปินที่ให้แรงบันดาลใจต่อสาวๆหลายคน ให้กล้าทำตามความฝัน แม้ว่าใครจะมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่เป็นบรรทัดฐานของสังคมก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ